ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่ร้าน DON DON DONKI
เหรอ พาเดินดูหน่อยดิว่ามีอะไรดูอีก
ตอนนี้เราสนใจเรื่องของกิน
ไปไปไปพาเดินดูหน่อย
เยอะนะโอ้โห นำเหนือมากเลย
บอ
อันนี้ก็
ไม่เอาจะดูอย่างอื่น
ก็อยาก
ไม่เอาไม่เอาจะดูอย่างอื่น เดินเดินดูไปเรื่อยดีกว่า อันนี้เราน่าจะอยู่ด้านในสุดนะ อืม อ๋อ เราพาเดินดูนะ ว่ามีอะไรบ้าง เนื้อวากิว โอ้น่ากิน อืม ตรงนี้ ตรงนี้เขาไปไหนกัน มันมีข้างในอีกเหรอ กุ๊กไก่มันมีข้างในอีกอ่ะ มันมีข้างใน กูอ่าน อืม เราจะเดินเข้าไปดูข้างในไหม อืม
ไม่ได้ใช้อะไรเลยเปิดที่เปิด
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูข้างใน อ๋อ อืม ไม่ใช่เขาอ๋อนี่ตรงนี้น่าต่อแถวจ่ายตังค์โอ้โห ไป อันนี้ต่อแถวจ่ายตังค์
เยอะ
เดี๋ยวเราพาดูอีกด้านหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้าง
โอ้ของกินเยอะมาก
ของกินเยอะเหรอ ดองดองดอง เออ พิธีกรพาแนะนำดูหน่อยดีว่าพาดูอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรทุกอย่างมันดูตื่นตาตื่นใจไปหมดเลย
เหรอ ไม่เคยมาเดินครั้งแรกไม่รู้ว่าอะไรอยู่ไหนบ้าง เราเดินย้อนออกไปด้านหน้าก็ได้นี่ แสดงว่ามันน่าจะสุดแค่ตรงนี้หรอมั้งเมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามา อืม ดึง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  ตึ๊ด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  หรอ
มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวขอดูโมเดลหน่อย ของเล่นนี้ขอดูนานๆหน่อยนะ ขอดูนานๆหน่อยของเล่น วกกลับมาร้านทามิยาเหมือนเดิม อะไร อันนี้เราเคยถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะร้านทามิยาเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่น เราจะให้ดูว่าเขาขายอะไรบ้างในนี้ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะฮะ เราเดินหลบคนนะคนเยอะ เราจะพาเดินดูรอบๆนะฮะ ผมว่า